ช่างเหลาเซอร์วิส
ไอ้ที่เปื้อนๆอย่างนี้ให้แต่ผมเซอร์วิส
เร็วๆหน่อย เฮ้ย ขับก็ขับแตก ใช้เขาอีก <laughs> นี่ครับสาย โห ระเบิดเลย ตูมตาม
พิจารณาหน่อยนะอาจารย์ชู เดี๋ยวก็คั่วแบตเดี๋ยวก็สายเนี่ย
มันมีอีกหลายอย่างนะเรา
ที่ยัง
ตรงมอเตอร์สวิงเห็นไหมสายแตกๆมันร้าว เสร็จเรียบร้อยครับใส่ สายใหม่ นี่ ของแท้ เก็บของก่อน
พี่กินเบียร์ไหม
กิน ซื้อมา
ฮะ
ซื้อมา
นู่นน่ะอยู่ในถังอ่ะ เห็นอยู่ขวดนึง
เรียกใคร
เบียร์ ไม่รู้
เดี๋ยวเพชร
เบียร์เพชร เบียร์ช้าง ว่าซื้อแกมาไปไหนซะแล้ว
เราไม่มาไม่เสร็จนะครับ เท่าแก่ลุยเอง ผมนั่งดูครับ
ดีมาก เป็นลูกน้องที่น่ารักมาก พอแล้วขันแค่นี้ก็พอแล้ว
ชนะเดินเก็บทีหลังมั้ง
มันจะหายไปไหน
ได้ทำ เชื่อม CO2
ครับ
เร็วๆหน่อย มองอะไร
มองดูรอยผุ
คิดว่ามองดูรอยรั่ว ไม่มีคันนี้ สะอาดกริบ
คิดถึงสภาพพอกลับบ้านไปล้าง
นั่งหน้าวะนี่ นั่งหน้าไหม
นั่งผมนั่งแต่ข้างหลัง
<laughs> เอ็มโยนำยามตู้อ้อยบางเลียงรถคลาว
หมดเลย หมดเลยเกิดเดินสั่งมาติด
เอามาล้างไมโครหน่อย ตอนเอามาก็ไม่ล้าง
อ๋อมันเงาดีดิล้างน้ำยา มันไม่มีคราบเลย
น้ำก็ไม่มีล้างรถแล้วทุกวันนี้
โอ้
ตึง
เจอสระตรงไหนขับลงไปเลย
สได้นอนสระดีกว่า
ฮะ เดี๋ยวต้องเก็บกุญแจไว้ก่อน พี่กินข้าวที่ไหน
อันนี้ของใครนี่
ไหน
เนี่ย
ของผม
ของผม ใช่หรือ
ใช่แกซื้อก่อน
ใช่หรือเปล่า
แมน โอ้ลืมเอาจาระบีมาให้
จาระบีซื้อมาแล้วมั้ง จาระบี
ยังไม่สั่งนะเอาจาระบีโหลดเขาเรียกว่า เราไม่เลย
<laughs> ไม่ค่อยใจหรอก อะไรโยกระบอกนี่ไปใส่จาระบีอะ
ไหน
ดูไปแล้วมันเอาไปกรอกจาระบีนะ
เอาไปกรอก นู่นเขาคนเขาเช่าไปนู่น
วะ
นั่งแค่ออกกับตะโอย
<laughs>
เต็มกระบอกเลย
ยับ
ว่าแถวนั้นมันไม่มีไอ้ ร้านขายจระบีโหลดบ่
โอ้รถดำจอดรอจานสนแล้วเนี่ย จานสนอู้งานครับเดินไปไหนไม่รู้
ไปไหนดี โอ้สภาพ
เก็บของเลยนะ ยกลังแจมา <laughs> เบาๆเอง รถเสียเพชร เพชรพูนทอง ทำหน้าตาเหมือนหนัก อย่าหาทำนะหน้าตาแบบนั้น โอ้ เสียงตำรวจ โอ้หิวข้าวแล้ว กรอดกรอดแล้ว ต้อง ชำระล้าง ไอ้พวก ไฮดรอลิกนะครับ อันตราย ส้วมระเบิดบ่ กลิ่นถึงนี่เลย
ใส่รถดูดซ่วมปุ๊บปั๊บ ดีดีดีล้างเสร็จเราไปเล่นที่ตก
เป็นสูตร กระจายเลยนะเปื้อนแถวนี้ครับ เราอย่าลืมเอา เครื่องอัดฉีดมาอัดฉีดหน่อยเด้อ บอกสแกด้วย <laughs> ว้าว มันเปื้อนไง
ล้างออกบ้าง
ไว้นานมันใจนั่น
พี่ไม่ค่อยเท่าไรพี่ดูจานตูนหน่อย เต็มเลย งานรถไอ้แท็กเล็กกันนั่น
ว่าใบเทคเล็กนั่นแหละเปื้อนดีนะ ดัดเงี้ยแต่ ใบเทคเล็กอ่ะ
มันอับ ดีกว่าไปแท็กใหญ่ ไปแท็กใหญ่มันยังพอขูดออกได้บ้างเนาะ
เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าก็แล้วกันครับ
ลงเร็วไปเล็กมา